ครับสวัสดีพี่น้องจาก FC แฟนคลับทั้งช่องนันทพงศ์ ลำเพลินShow Official นะครับสำหรับ ในห้องประชุมของเราตอนนี้ก็ ทยอยกันมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มารับทราบนะครับ สวัสดีครับน้องมานะเพชรบ้านแพง
ครับพี่ครับ
มาแล้วบักลาดีใจบ่ได้หูร้องเพลงแล้วได้หูว่า
ดีใจครับ
ได้รู้แล้วว่า
รอติดตามครับ
จะได้ร้องเพลงอะไรพี่น้องเขาค่อย
พ่อพ่อเป็นจังไงพ่อตื่นเต้นแทนบ่
ติดตาม ฮะ ตื่นเต้นอยู่เพลงนี้เหมาะกับบักหลาคักๆเหมาะมากเหมาะมากจริงๆ
น่ะ เนี่ย
แล้วก็ character ก็ได้นะ character ก็ได้หน้าตาก็ได้นะ
เนี่ย
อีหลีถ้าเพลงนี้มานะตั้งใจแบบโชว์ให้เต็มที่นะปังแน่นอนพ่อฟันธงได้เลยว่าปังแน่นอนนะ
ขอบคุณครับแล้วรอติดตามรอชมครับ
ครับแล้วก็ในช่วงลำด้วยช่วงลำเขาก็สิมี หลายๆบทบาทที่จะฉีกออกไปเพราะว่าตอนนี้บอกได้เลยว่าของเรามันยังไม่นิ่งมันก็อาจจะสามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าโยกย้ายได้นะ โยกย้ายได้แล้วก็ สำหรับโชว์ปีนี้บอกได้เลยว่าอลังการ ทั้งทีมงานเก่าทีมงานใหม่ที่มาเนี่ยแหละพี่น้องเขาเป็นกำลังแรงใจให้บักหลาน้ำเด้อนะฮะ ครับมาหน้าน้อยเดี๋ยวมื้อนี้พอเสียอัดไก่ให้ไก่พระเอก
ครับ ได้ครับแล้วผมไปกินข้าวก่อน
ครับผมครับครับ มาแล้ว นี่หลาก็มาแล้วคนหน่อยสวัสดีครับตื่นเต้นบ่ปีนี้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม หูสคริปต์แล้วตื่นเต้นขนาดคนหน่อย <laughs> ตอนนี้ก็ไปรวมตัวกันประถมนิเทศนะครับ นะ มาถึงรุ่นเล็กของเราด้วยนะครับนี่นิวเจนนะครับพระเอกฮอตดี
แต่ว่ามันสุดๆแล้วครับ
ปีนี้นะครับโอ้ยปีนี้สิได้เบิ่งโซ่งามๆสวยๆนะครับ ทั้งสองพระเอกวรชัยกับฮอตดี้นี่ปีนี้เฮาสิได้
จะได้คุณแม่
แข่งกับน้องๆนิวเจนนะครับ แข่งกับน้องนิวเจน
สุดเลยแล้วแม่ ว่ามันเฮ็ดเติบอยู่แล้วปีนี้ จะได้เฮ็ดให้มึงจะหน่อยเฮ็ด ก็สิออกไปทางครูบาอาจารย์เฮารัตนศิลป์อินแดงที่ละ สิมัก จังซี่นะ
ประมาณนั้นละ นี่นะฮะ เฮียนดีใจป่ะเฮียน ดีใจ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 โอ้นี่ครับปีนี้นะครับน้องๆนิวเจนบอกว่าโชว์แต่ละคนนี้ไม่ธรรมดา น่าติดตามมากๆโชว์แต่ละคนนี่ปีนี้คือโดดเด่นสุดคนเลยนะครับ
โชว์นี้อยากได้ก็ได้จริงๆ
อยากได้แม่นวะแสดงว่าภาวนาให้ได้โชว์นี่ดิโอ้ได้อีหลีเดี๋ยวคอยติดตามว่าโชว์อะไรนะครับน้องเนเน่น้องแก้มน้องฟ้าใสน้องพึ่งนี่ปีนี้
จะเซอร์ไพรส์มาก
ปีนี้คนที่ ปีนี้คนที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือคนนี้นะครับ ถ้าปีนี้ไม่ผ่านนะ บอกได้เลยว่าดับ ต้องให้ผ่านปีนี้ โอ้โห แต่ว่าสุดยอดนะครับ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากๆครับพี่น้อง นิวเจนแต่ละคน โอ้โห บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาโชว์ปีนี้นะฮะ นี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ ฮักแพง สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ไปปฐมนิเทศกันครับ ง่าย แต่ละคน แต่ละคนปีนี้นะครับ คอยติดตามนะครับ นี่ คอยติดตามน้องเอกนำนะครับ ปีนี้น้องเอกจะมีโชว์สวยๆให้ได้ชมอีกนะครับ สวยๆคือหล่อๆเหรอ
สวยหล่อเหรอเนาะครับ
สวย <laughs> นึกว่าสิเอาสวยๆ ปีนี้นะครับ เซอร์ไพรส์มากๆสำหรับโชว์แต่ละคน โอ้ย พี่น้อง อยากให้ถึงวันเปิดวงเร็วๆนะครับ อยากให้ฮอดมื้อเปิดวงเร็วๆ พี่น้องเฮาสิได้เบิ่งโชว์ของศิลปินรุ่นใหม่รุ่นเก่าที่เราจะมาโชว์บนเวที มา ไป เข้าไปปฐมนิเทศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศปฐมนิเทศทั้งสองวงนะครับ ก็ ฮะ รถก็นี่ดิ ย่างผ่าน <laughs> อุ้ย ย่างผ่านรถเจ้าของ ป๊าด แดดไหมนะครับ เข้ามารับฟังนโยบาย เข้ามาแจกช่วงสคริปต์ของแต่ละคนนะครับ พี่น้องเฮาก็สามารถติดตามได้ แดดเยอะมากๆ ตอนนี้ก็มาปฐมนิเทศกันนะครับ นี่ ตอนนี้ศิลปินของเราก็ทั้งสองวงนะครับ เข้ามาปฐมนิเทศกันเยอะแยะมากมาย ศิลปินใครที่ยังสังกัดอยู่ก็มากันนะครับ วันนี้ สวัสดีครับพระเอกต้น สวัสดีครับ เป็นไงนอนหลับฝันดีบ่เมื่อคืน
โอ้ย นอนหลับ
ได้ตัวใด
<laughs> จักตัวใดล่ะเด้อบาดนี้ บ่ได้ฮอดปานนั้น ฮอดมื้อก่อน
ศิลปินของเฮามาเบิดไป
ยังทยอยมาเรื่อยๆ ครับ
คนที่ยังอยู่ก็มากันทุกคนนะครับ วันนี้ ทั้งแดนเซอร์ ทั้งรุ่นเก่าทั้งรุ่นใหม่ ฝั่งสีเขียวสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดีครับ บ่าวนนท์มาแล้ว นี่ฮะ เป็นไดคือเห็นเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนอยู่พุ้น ก็ยังได้ ก็เห็นเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังอยู่พุ้นน่ะ
ยากนำต้นไม้ครับผม
ปลูกต้นไม้
แต่ว่าเป็นนำสวน
เออ
เพราะว่าจัดสวนมันเดี๋ยวเป็นเด้
บ่เป็น
แม่น มันจุกจิกจ้ะจัดสวน
เฮ็ดอยู่หั่นแหละ
มันแล้วดอก
ปลูก
บ่ เดี๋ยวต้นไม้
ปลูกของกินไว้หลายๆ เดี๋ยวสิไปขอกิน
มีแต่บักม่วง
บักม่วง ตอนนี้ก็รวมตัวทุกแผนกนะครับ ว่าเริ่มตั้งแต่พุ้นละแดนเซอร์ จานนักดนตรี นักร้อง หมอลำนะครับ ตัวหลักตัวรองมาเบิดครับมื้อนี้ ทีมงาน นี่ครับ บรรยากาศก่อนจะเข้าปฐมนิเทศ ตอนนี้ผู้บริหารก็มาครบนะครับ บอสโจ ซอนุช เฮียหน่อย แล้วก็เสี่ยนนท์ ซอบี นี่มากันหมดนะครับ วันนี้มากันเบิดทุกคน นี่เป็นอีกผู้หนึ่ง นี่เป็นอีกคนหนึ่งที่เซอร์ไพรส์นะครับ สำหรับโชว์ปีนี้ เขาบอกว่า
มีเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ
คนนี้จะสวยที่สุด
จริงเหรอ
คนนี้จะสวยที่สุด ถ้ามันบ่หยือก่อนนี่พี่น้อง หัวค่ำน่ะ
บอกว่าเพิ่นหยือนะ
<laughs> ถ้าบ่หยือก่อนนี่ คนนี้จะสวยที่สุดในบนเวที <laughs> อีหล่า อีหล่าอย่าลืม อีหล่าอย่าลืมพ่อเด้อ ถ้าอีหล่าดัง
เราบ่ดังหรอก
ฮะ
เอ้ย แล้วสิดังไปไหนอยู่ สาธุ
อย่าลืมพ่อเด้อ คันอีหล่าดัง <laughs> บ่ลืมดอก เพราะนั่นเป็นไผมันสิว่า ผู้ใดนี่ คือเฒ่าแท้สิว่าเนี่ย
บ่แม่นแล้ว
เราต้องไปนั่งใส่
นี่เดี๋ยวฝั่งเฮานี่ ฝั่งสีชมพูนี่เด้ ฝั่งสีชมพูนี่ไง พี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามทุกความเคลื่อนไหวทางองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์นำนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องจ้า สวัสดีครับ